นันท์ศรีตาปีรุ่นที่สองภูริศว่ายน้ำราชภัฏสงขลารุ่นที่สามสุภเสกว่ายน้ำราชภัฏสงขลารุ่นที่สี่มูฮัมหมัดฟาริสศรีธรรมราชศึกษารุ่นที่ห้าวิริพลเทศบาลบางนายศรีรุ่นที่หกธาดาเทศบาลบางนายศรีรุ่นที่เจ็ดเปรมชมรมว่ายน้ำจังหวัดพังงาและรุ่นที่แปดเฉลิมชัยเทศบาลบางนายศรี
Take your mark.
รายการต่อไปรายการที่หนึ่งห้าเจ็ดผีเสื้อหนึ่งร้อยเมตรรุ่นเก้าปีชายชุดที่หนึ่ง รุ่นที่หนึ่งกสิเดชชมรมว่ายน้ำจังหวัดพังงารุ่นที่สองสิทธิชัยเยาวชนเทศบาลนครตรังสองรุ่นที่สามพิษณุชมรมว่ายน้ำอำเภอท่าแซะรุ่นที่สี่ณัฐพัฒน์ศรีธรรมราชศึกษารุ่นที่ห้าชตวันว่ายน้ำจังหวัดภูเก็ตรุ่นที่หกชดานนท์ เอฟ เอฟ เอส รุ่นที่เจ็ดธนพลโภคาพานิชนุกุล